สวัสดีค่ะ แวะชมแวะเชียร์แวะโชว์วันนี้ได้กลับมาพบท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ หลังจากได้ห่างหายไปนาน ก็ไม่ได้หายไปไหนแล้วค่ะ ก็ยังสนใจที่จะจัดทำคลิปเสนอต่อท่านผู้ชมต่อไปค่ะ วันนี้นะคะเมื่อประมาณช่วงนี้เมื่อช่วงปีที่แล้วนะคะ ได้เกิดโครงการชิมช็อปใช้ ที่รัฐบาลแจกเงินให้ซื้อของในห้าง หรือว่าไปท่องเที่ยวซื้อของในต่างจังหวัดได้จำนวน หนึ่งพัน บาท ปีนี้ก็เกิดโครงการใหม่ขึ้นมาค่ะ คือโครงการคนละครึ่ง คือรัฐบาลจะจ่ายให้ สามพัน บาท แล้วก็เราก็สามารถซื้อของได้โดยจ่ายคนละครึ่ง คือใช้วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไม่เกินนะคะ แล้วก็รัฐบาลก็ออกให้อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มีสิทธิ์ใช้ได้ไม่เกิน สามพัน บาท ใช้ได้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เวลาจะสมัครก็คือสมัครเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ผ่านเว็บคนละครึ่ง ก็เมื่อสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเข้ามาค่ะว่าให้ใช้เงินได้ไม่เกิน ให้ต้องใช้เงินต้องใช้ต้องทำการซื้อของตามร้านค้าที่กำหนดเนี่ยก่อนวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เริ่มทำให้ให้เกิดการซื้อของได้ซื้อสินค้าได้ ก็หายากนะคะ หายากที่จะซื้อสินค้าเพราะว่าให้ทำให้ซื้อในร้านค้าเล็กๆ ซึ่งก็ไม่ค่อยมีใครเข้าร่วมโครงการเพราะอาจจะดูยุ่งยากนะคะ ก็ที่จะหาได้แถวบ้านก็คือพวกร้านธงฟ้าค่ะ ก็เป็นร้านเล็กๆทำให้เงินเข้าสู่ร้านร้านค้าพวกนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะคะ ว่ามีการกระจายรายได้ไปสู่ฐานรากนะคะ การใช้จ่ายการใช้จ่ายเว็บคนละครึ่งนี้ก็ไม่ยากนะคะ หลังจากที่สมัครเรียบร้อยแล้วและได้ เอส เอ็ม เอส ยืนยันว่าต้องใช้เงินก่อนวันที่ ห้า พฤศจิกายนแล้วนะคะ เราก็ทำการโหลดแอปเป๋าตังนะคะ เป๋าตังอย่างที่ปีที่แล้วใช้อะค่ะ โหลดโหลดเสร็จแล้วก็ทำการโอนเงินนะคะ ก็วิธีการโอนเงินเข้าแอปเป๋าตังก็ง่ายๆค่ะ เหมือนการโอนเงินโดยทั่วไป เราก็ไปที่แอปเป๋าตังแล้วก็กดโอนเงินเข้าแอปนะคะ ก็จะมีให้คัดลอก G Wallet ไอ ดี พอคัดลอกเสร็จนะคะ ก็ทำการโอนเงินโดยเอาเข้าไปในบัญชีโอนเงินของเรา <coughs> จะเลือกได้นะคะว่าโอนเงิน จากธนาคารไหนมีให้เลือกหลายธนาคารไม่จำเป็นต้องเป็นธนาคารกรุงไทยนะคะใช้โอนเงินได้หลายธนาคาร แล้วก็โดยการคัดลอก G Wallet ไอ ดี เอาไปวางแล้วก็ทำการโอนเงิน ผู้ที่ชินกับการโอนเงินมานี่วิธีการโอนเงินเข้าแอปเป๋าตังนี่ไม่ใช่เรื่องยากเลยอะค่ะ ทำแป๊บเดียวก็เสร็จจะโอนเท่าไหร่ก็ได้นะคะพอโอนเสร็จเปิดแอปเป๋าตังเงินเข้าเรียบร้อยแล้วเราจะโอนออกเลยก็ได้ค่ะถ้าเราใช้เงินไม่หมดหรือว่าจะโอนออกก็คือโอนเข้าพร้อมเพย์โอนเข้าบัญชีธนาคารอะไรก็ได้นะคะ ก็ ไม่ต้องกลัวว่าโอนเงินเข้าไปเยอะแล้วถ้าใช้ไม่หมดแล้วจะโอนจะโอนกลับไม่ได้โอนกลับได้แน่นอนค่ะได้ลองแล้วได้ลองหมดแล้วนะคะ แล้วก็ เมื่อมีการใช้วันนี้ได้สแกน คิว อาร์ Code ไปเลือกซื้อของนะคะ ก็ทำการสแกน คิว อาร์ Code ของร้านค้าแล้วก็ กด ยืนยันการจ่ายเงินแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ รับของกลับบ้านได้เรียบร้อยจ่ายเงินแค่ครึ่งเดียวนะคะ ก็ทำให้ง่ายนะคะที่เราจะชินกับการใช้สมาร์ทโฟนในการซื้อขายของต่อไปในวันข้างหน้าเป็นรากฐานต่อไปในวันปีต่อๆไปด้วยนะคะแนะนำค่ะ เราไป ใช้เว็บคนละครึ่งกันนะคะท้ายที่สุดนี้แวะชมแวะเชียร์แวะโชว์ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมค่ะช่วยกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้แวะชมแวะเชียร์แวะโชว์จะทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ